สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำ การทดลองปลูกถั่วลิสงนะคะ แต่ตอนนี้อากาศช่วงนี้ยังหนาวอยู่ แต่ ก็ยังก็ไม่หนาวมากนะคะ ก็จะเป็นเป็นแค่แปลงทดลองค่ะเนาะในเยอรมันเราไม่รู้ว่า มันจะ เอ่อได้ผลหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือแปลงทดลองที่เราเตรียมไว้นะคะ อากาศในตอนนี้ก็จะประมาณ วันนี้จะร้อนถึง สิบหก องศาค่ะ แต่ในช่วงอาทิตย์กลางอาทิตย์ ข่าวบอกว่าจะ ติดลบ ศูนย์องศาค่ะ วันพฤหัสเนาะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ค่ะ อีกสามวันเนาะค่ะ แต่ก็ ก็ก็คือ ทดลองอะค่ะ เป็นการทดลองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วลิสงที่เรา เตรียมไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ คือโทษนะคะ เอ่อ นี่ค่ะ คือเราเป็น คือเราเตรียมไว้แล้วนะคะ ก็จะออก เขาก็จะออกมี เอ่อ มีรากอย่างนี้ออกมาค่ะ อันนี้ก็ เอ่อ เราจะใช้ เอ่อ กระดาษ ทำครัวนะคะ แล้วก็ห่อ แช่น้ำทิ้งไว้สามคืนค่ะ คืนนี้คือคืนที่สาม อันนี้เราก็จะ มา เตรียม เอ่อ ดินปลูกอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอน เอ่อ ปลูกกันนะคะ เราก็จะทำเป็นร่องค่ะ เออ เราจะทำเป็นร่องนะคะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะคะ ขอตั้งกล้องแป๊บนึง เออ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำร่องนะคะ คือ ทำร่อง อุ๊บ อ่ะ อ่ะ ดู ทำร่องแล้วก็จะมาทำร่องอย่างนี้ค่ะ เราก็จะใช้ เอ่อ อากาศช่วงนี้มัน หนาวนะคะ ก็จะร่องลึกหน่อยค่ะ เพราะว่าเราจะป้องกันไม่ให้ เอ่อ ความเย็น จัดลงไปถึงเม็ดถั่วได้นะคะ นี่ค่ะ ทำร่องแบบนี้นะคะ อันนี้คือเรา ยังไม่ไม่แน่ใจว่าจะได้ผลหรือเปล่านะคะ แต่ เดี๋ยว เอ่อ ได้ผลยังไงเราจะ ทำคลิปออกมา อีกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อุ๊บ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น ร่องลักษณะนี้นะคะ เนี่ยค่ะ คือ เราจะ ฝังลึกนิดนึงนะคะ เพราะว่าอากาศช่วงนี้มันยังเย็นอยู่ค่ะ เคยปลูกมาแล้วมันมัน ได้ผลเหมือนกันแต่มันเราปลูก ช้าไปหน่อย พอพอเขาออกรากมาจะเป็น จะลงหัวก็ เอ่อ ก็น้ำแข็งมาพอดีก็ก็เลยไม่ได้ผลที่เอ่อพอสมควรค่ะ อันนี้ เตรียมกระถางปลูกมะเขือค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะโกย ขุดร่องนี้ค่ะ โธ่ เนี่ยค่ะ แล้วพอ เอ่อ เราปลูกเสร็จ นะคะ เดี๋ยวหลังจากที่เราปลูก แล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะ เอา พลาสติกแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ คลุมอีกทีค่ะ ป้องกันไม่ให้น้ำแข็งลง ถึงเม็ดถั่วได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่ไปสองเม็ดนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะออกรากมาแบบ เป็นลักษณะนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะตอนนั้นเราเอาไปปลูกเลย เอ่อ เม็ดถั่วยังไม่ออกรากเลยค่ะ หนูเก็บไปกินหมดค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยว เราจะปลูกถั่วกัน เดี๋ยวได้ผลยังไงก็จะมา เอ่อ ทำคลิปให้ดูอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ